ยิ้มนะยิ้มให้กันแต่ข้างในคิด ดูเป็นมิตรไมตรีแต่ไม่จริงใจ มองดูตัวเราเองเรายังสำนึก ว่าลึกๆไม่อยากด้อยน้อยหน้าใคร ผู้คนแข่งขันแย่งชิงกันทุกอย่างทุกวิธีทุกทางเพื่อให้ได้มา เรายินยอมให้ไปกลายเป็นฝ่ายแพ้ เราเพื่อแพ้น้ำใจกลายเป็นเหยื่อเขาเลิกวางใจระวังมองในแง่ร้ายป้องกันไว้ก่อนภัยมาถึงตัวเรา ผู้คนวันนี้เยาะเย้ยใครถากทางใครล้มพลาดพลั้งเหยียบกันขึ้นไป หวาดระแวง คิดมากไปหรือเปล่าหมอหวาดระแวง โรคประสาทใช่ไหมหมอหวาดระแวง รักษาได้ใช่ไหมหมอหวาดระแวง กลัวหมอจะเลี้ยงไข้ไม่หายขาด ทำงานดีคำชมรับรางวัลไป ลงภูมิใจที่จริงเป็นแค่เพียงแผน มีประโยชน์ยังไงใครก็ห่วงหา เมื่อสิ้นไร้คุณค่าคนใหม่เข้ามาเสียบแทนผู้คนแข่งขันแย่งชิงกันทุกอย่างหว่านพืชไม่หวังผลมีที่ไหน หวาดระแวง คิดมากไปหรือเปล่าหมอหวาดระแวง โรคประสาทใช่ไหมหมอหวาดระแวง รักษาได้ใช่ไหมหมอหวาดระแวง กลัวหมอจะเลี้ยงใครไม่หายขาด ยิ้มนะยิ้มให้กันแต่ข้างในคิด ดูเป็นมิตรไมตรีแต่ไม่จริงใจ มองดูตัวเราเองเรายังสำนึก ว่าลึกๆไม่อยากด้อยน้อยหน้าใคร ผู้คนแข่งขันแย่งชิงกันทุกอย่างทุกวิธีทุกทางเพื่อให้ได้มา หวาดระแวง คิดมากไปหรือเปล่าหมอหวาดระแวง โรคประสาทใช่ไหมหมอหวาดระแวง รักษาได้ใช่ไหมหมอหวาดระแวง กลัวหมอจะเลี้ยงใครหวาดระแวง